ตลาดเนี่ยคือคล้ายๆแบบ แม่ค้าเขาจะเอาของในท้องถิ่นน่ะใช่ไหม
อ่าใช่ป่ะคะบางเจ้าบางเจ้า
ขึ้นรถไฟ นั่งรถไฟมาขายที่นี่เพราะว่าค่ารถไฟมันถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การขนส่งมันง่าย
อ่า
มาถึงปุ๊บเอาของลงเลย
อ่าใช่
แล้วเวลากลับก็ขึ้นรถไฟกลับ
ใช่แล้ว
คนเยอะมากครับ นู่น โอเค เดินกัน
เอ้าบ่กลัวไก่กินบ่อ้ายบ่เนี่ย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ติดตามอยู่เด้อติดตามอยู่
เจอ FC ครับผม มาเดินเป็นครั้งแรกครับ
เนี่ย
เออครับตลาดอะไรนะจิ
จิละจิละ
ระมันเปิดทุกวันไหมพี่
ทุกวันครับทุกวันแต่จะเยอะเสาร์อาทิตย์
พี่มาบ่อยไหม
บ่อยครับบ่อยบ่อยอยู่
ของเยอะใช่ไหมพี่ข้างใน
เยอะข้างในก็จะมีของ
บ้านอันนั้นของหลวง
จิปาถะ มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยว
นู่นนู่นนี่นี่มีเยอะแต่ของกินเยอะของอีสานเราเยอะ
ครับมีอึ่งปะมีอึ่งปะ
อึ้งยังมา
อึ่งยังมันมีครับฝนจะพันตก
ยังบ่มี กำลังมาหาเลยได้ยังครับ
หามาหาเลยนี่แต่แค่มดแดงเด็กผักหวาน
โอ้โห เห็นไหมของป่าเห็นไหม
ครับ
ใช่อุ้ยไข่มดแดง
เออ
เออ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
FC นะครับ FC
ครับผม
แก้วไทยรวมนะ
<laughs>
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> นี่มีหลากหลายในตลาด มีอันนี้ด้วยเนี่ยหม้อก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม หม้อก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ครับ 1,500โอ้มันใหญ่มาก ของมันจะมีคล้ายๆแบบว่ามือสอง
ใช่
มีเป็นตกเป็นโตเห็นไหมเนี่ย เนี่ยรุ่นเก่าเลยนะเนี่ย
จะมีแบบของแปลก
พวกสมุนไพรด้วยเห็นไหม สวัสดีครับ <laughs> ยายนั่งรถไฟมาใช่ไหมครับ
ไม่หนูมารู้ รู้เม
ๆตรงไหนจ๊ะ
ฮะ ลุแม
มารู้ เม
ลุแม
รู้เมรู้สมทัวนี่นะมาเตียว มาเตียวอุดรมันเทงเตียอุดรนี่มาเตียวอุดรมัน
นั่งรถเมล์มา
ฝรั่ง
โคราช
อ๋อนั่งรถทัวร์มา
มารู้ทั่ว
เอารถเมล์มาพักอยู่แถวไหนคะ
ค่ะ ถ้าอยู่ตลาดประปา
ตลาดประปาอ๋อ
อ๋ออยู่ประปาเนี่ยของประปา
ใกล้ๆอืมเออ
เออ
ตอนนั้น ที่ส่วนใหญ่ได้เขากิน
อ่า
อันนี้มันได้เขากินเลย
<laughs> เยอะมากอ่ะ เห็นไหมครับ มาจาก ทั่วทิศทั่วแดน
ทั่วทิศทั่วแดนจริงไม่ได้แค่นั่งรถมาอย่างเดียว
เออตลาดจิระ ใช่นี่
เออ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกสมุนไพรอะเนาะ
จ้ะ
รากไม้พวกอะไรแบบนี้ยาแก้มือชาก็มีเออ
เออ
มียาแก้ใจชาไหม
ใจชา
<laughs> ผมหยอกเล่น <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้โหอันนี้ก็แบบของเก่าอะเนาะ เฮ้ยหาแบบวินเทจอะไรเงี้ยไปแต่งบ้านนะ
เออใช่
ได้เลย เออ สวยงาม นี่ นี่พวก กุญแจนะพิมพ์ล็อก คนเยอะมาก <laughs> อันนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นป่ะ ฝั่งนู้นก็มีซอยอีก อุ้ยก็มีไปเรื่อยๆนะ อันนู้นก็มีนะ
โอ้โหไกลมาก
ไกลมาก
กระทะโยนปะ
<laughs> ส่วนมากก็น่าจะเป็นของแบบของเก่าแล้วก็สะสมด้วยครับ ตรงนี้
ดูก่อนเลือกก่อนครับ จับได้ถามได้พี่
นี่
ไปกอล์ฟ
ไม้กอล์ฟ10 บาท ใช่ มีหนังสือการ์ตูนด้วยนะ นึกอะไรอันนึก
โกวินโกวินจะบอก
โกวิน
แม่นบอก
ใช่ครับ ขอบคุณครับ มาซื้ออะไร
ซื้อกางเกงซื้อกับข้าวอะไรเนี่ยครับของกินครับ
เนี่ย วันนี้หยุดใช่ไหมครับ
หยุดครับ
หยุดจะมาเดินบ่อยไหมครับอยู่นี่
นานๆครับ
นานๆแต่
คือ
อยู่นี่จะคึกคืนเสาร์อาทิตย์
ครับเสาร์อาทิตย์จะเยอะครับ
ใช่ไหม จะเยอะเลย
ถ้าวันธรรมดาจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่เสาร์อาทิตย์มันจะยาวถึงนู่นเลยครับ
ครับ
ถึง
ชุดเลยเนาะ
รุดโรงแรมอ่ะ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับ
ไปหาดูพวกโซนของกินก่อนอยู่ตรงนู้นนะเนาะ
ของกินนะของกินอยู่หนาฐานีครับ
ครับ โอเคครับ
อ๋อนาธานี
หลายครับ
อ๋อโอเค
ของบ้านๆหลายครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอให้โชคดีร่ำรวยขอบคุณค่ะ
นี่แบ่งปันกัน
สวัสดีค่ะ ร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้พิการทางสายตา ขอให้โชคดีร่ำรวยขอบคุณค่ะ
วัตถุดิบแบบแปลกๆบ้านๆอุ้ยอยากกิน
โอ้อันนี้ มดแดง นี่เธอต้องกินอันนี้
วาย เอ
เขียด
แหนะ 300ได้ปลา3
เขียด
ถุง
อย่านอ่ะ ขายยังไงคะ
20 บาทค่ะ 3 ถุง 50ไปเลยค่ะ
เออ
มาจากลำปลายมาศค่ะ
โอ้มายังไงเหรอ
นั่งรถไฟมานี่แม่
นั่งรถเหมามา
นั่งรถเหมา
เหมารถไหน
โอ้มาจาก
โอ้เหมารถเหมา
เหมาลังมือกับมารถไฟจ้ะ
ครับ
ลังมือกับมารถไฟจ้ะ
อ๋อ
ลังมือกับมารถเหมา
ถ้าของไม่เยอะมารถไฟ
จ้ะ
อ๋อ
รถไฟเสีย30
มาทุกวันไหมแม่
บางมือกับมาบางมือกับบ่มาเน้นแต่เสาร์อาทิตย์จ้ะ
อ๋อ เน้นแต่เสาร์อาทิตย์
จ้า
คนหลาย
เสาร์อาทิตย์เจอแน่นอน
ครับผม
เสาร์อาทิตย์เจอกันแน่นอน
<laughs> นี่แหละครับเป็น
นี่ลูกค้าประจำอยู่แถวนี้เรายืนแถวนี้ลูกค้าประจำ
ยืนแถวนี้เป็นธรรมชาติครับผม
ลูกค้า
ตลาดจิระนะครับผมบ้านเอง
ของธรรมชาติ
ใช่นู่นน่ะ
จากโน่นจากลำปลายมาศก่อน
ของธรรมชาติ
จากลำปลายมาศ
ของก็คือของจากชาวบ้านเองเนี่ยเนาะ
มีปลาโรด มีปลาแห้ง มีผักอีนูนนำเลยจ้า พ่อใหญ่นั่นจะเบาอย่างไรบ่
ปูนี่กับปูนาเนี่ยไป
ปูนาขุดมาเลย
ขุดมาเลย
ปลาโรด50 บาทพอจ้า
มีหอดปลาโรด
ได้ของอันนี้ก่อน
คนเยอะมากคนหลายหลาย
นี่ยังไม่เท่าไหร่ทุกอาทิตย์เยอะกว่านี้
ใช่ไหมครับ
ครับผม นี่ยังไม่เท่าไหร่
อะไรเนี่ย
หนูนา
โอ้อันนี้หนูนา อัดมาเลยเนาะ คือหนูนาของแท้อันนี้กระป๋าแห้ง
จ้า
โอ้แน่นดีอ่ะคนแน่นมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับอันนี้อะไรครับ
คือแป้งปิ้งค่ะ
แป้งปิ้ง
ที่เขาทำขนมจีนอ่ะ
โอ้เฮ้ยแกยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยมานี่ต้อง
มันติด
ขายยังไงครับเนี่ย
แผ่นละ10 บาทจ้า
มาครับ ขอแผ่นหนึ่งครับ กินเลยได้ไหม
ได้
จับกินเลยเนาะ
จ้า
แป้งอะไรนะ
แป้งขนมจีน
แป้งขนมจีน แป้งมกเนี่ย
จ้า
อ้าวอ้าว
แป้งมก
อ๋อคนโคราชเหรอแป้งมก
ของแซ่บของอร่อยของคนโคราชค่ะ
นี่คือกินนะเนี่ย
หนูก็ยังไม่เคยกินเลยเด็ก
มันโอ้ว่าที่เราถามกันว่านั่นน่ะมันจะมีแบบข้าวโป่งนะข้าวโป่งอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
อ๋อใช่ อ๋อที่คุยกับไอเกดอ่ะ
อันนี้คือแป้งมก
จ้าแป้งขนมจีนแป้ง
หอม
ชิมดู
แต่มันไม่ได้มัดเครื่องแป้งบ้านเอง
อ๋อ
เขาทำสดเลย
อ๋อ
ง่ายง่าย
มันก็เป็นแป้งมกนี่แหละเนาะ
มันก็คือแป้งมกนั่นแหละจ้ะ
มันก็ออกจืดๆรสชาติจืด
แป้งปิ้ง
แป้งปิ้งใช่ไหมคะ
ๆ
มกหอมมกกี่เท่าเนาะถ้าห่อมกนะเขาก็ห่อหนึ่ง
โอ้
ไม่มกดอกมกคือมกกระดิ่ง
ลองดูลองไหม
ลองขอลองชิมหน่อย ครั้งแรกนะคะเนี่ย
แป้งมก
บ้านนอกแต่ก่อนพวกย้ายไอ้นี่อะไรกินก็อย่างนี้เลยลูกเวลาทำขนมกินก็แย่งคนเฒ่า
แย่งคนเก่า
สมัยก่อนก็
แย่งคนเฒ่ากินกัน
แย่งคนเฒ่ากิน นี่คือไข่มดแดง
ไข่มดแดงบ้านเอง
บ้านเอง ทอดปลา
ปลาจ้า
โอ้ขออนุญาตนะครับ
จ้า
ปลาอะไรนะยาย
ปลาซิวแก้วจ้ะ
ปลาซิวแก้ว
จ้า
ตัวใสๆใช่ไหมครับ
จ้า ไม่มีเกล็ดดอกเกล็ดออกหมดแล้วจ้ะ เนี่ยเราถือข้างเดียวนะ ถ้าถือสองข้างเดี๋ยวมัน
ได้
แล้วมันจะเป็นเหงื่อ
20
อ๋อโอเคให้มันระบายความร้อนออก
ระบายจ้ะ
ระบายความร้อน ขออนุญาตนะครับ กินไหมเอาทอดมันไหม
อร่อยนะคะ
เอา
ปลาขาวปลานิลก็มีค่ะ
ครับเอาทอดมันให้20นะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ไม่อร่อยตบคนหลังนะคะ
ครับ อะไรนะ
ไม่อร่อยตบคนหลัง
เอ้า
คนนี้ค่ะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะตบคนหลังเลย
ตบคนหลังเลย เยอะมาก
กระมังที่3นะคะ
ครับ
โอ้ขายดี
ทำไมอร่อยเงียบไว้นะคะ
ครับผมไม่อร่อยก็ต้องเงียบ
ค่ะ ถ้าอร่อยก็มาแล้วนะ20 บาทของพี่เขา20แล้วนะ
เอาตักก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
จ้าเรียงคิวกันไป
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
ชึบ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 โอ้ไวมาก
น้ำมันแปดเก้าขวด
นี่
มาขายแต่ตี 5ค่ะ
ตี 5
ทุกวันนะครับ
เสาร์อาทิตย์เยอะธรรมดาขายข้าวต้มค่ะ
อ๋อธรรมดาขายข้าวต้ม หลายอาชีพ
บ้างต้องเปลี่ยนบ้าง
หลายอาชีพเนาะ
อย่าไปรอ
อย่าไปรอ
ค่ะ
น่า
น้ำมันหน่อยนะคะ
จ้า
ได้แล้วค่ะแถมได้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
แต่ห้ามนับนะคะ
ห้ามนับเดี๋ยวรู้
เรารู้แถมไม่แถม
อันนี้ครับ ครับผม
ช่องไหนคะจะดู
Kohwin ครับเพจ Kohwin นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ ครับ โอ้ขายอะไรอีกนี่ มีกะทินี่
กะทิน่ากิน
เออเอาชุดหนึ่งครับ นี่ทำเองไหมครับ
ทำเองค่ะ
ทำเองอะเนาะ อันนี้ครับเงินถูกต้องนะครับ ครับผม ไปต่อ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าไอ้ปลาเนี่ยปลารส ตากแห้งเนี่ย ตากแห้งเรียบร้อย อันนี้ผักหวาน ผักหวานป่าหรือผักหวานเลี้ยงผักหวาน อันนี้เคโรน้องกบ
เคโร
นี่กบ อันนี้ก็น่าจะเป็นหนัง นะครับ หมูป่าหรือเปล่าหมูป่า หมูป่า เออของมีเยอะนะ
พอขายไม่ได้เป็นปลาไหลไฟฟ้าเลยทีนี้
โอ้โห <laughs> ตอนแรกเป็นอะไรนะ
ปลาไหล
ปลาไหล
พอขายไม่ได้เป็นปลาไหลไฟฟ้า
<laughs> ช็อต อุ๊ยตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จริง
เออเอาไปทำอะไรก่อน โอเคขายเป็ดพร้อมนี่
โอ้
มีเป็ดพร้อมนะครับ
ไก่บ้านก็มีเด้อ
ไก่บ้านมีไข่พวงไข่ แต่ว่า signature โอ้ไม่เล่นตามเลยอ่ะนี่ก็คือปลาไหล ปลาไหลไฟฟ้าเนาะนี่ไปละ
ก็เป็นปลาไหลจ้ะธรรมดาต่อไปก็เป็นปลาไหลไฟฟ้าเพราะมันช็อตไง
ช็อตขายไม่ได้
บล็อกเลย
มาอุดหนุนแกเด้อตลาดจิระเนาะมาซื้อปลาไหลไฟฟ้า โอเคขอบคุณครับครับผม
มาซื้อผักหนูเดิม
ผักอะไร
นี่ไงผักกาดหิน
ผักกาดหิน
ไปซื้อหนูเด้อมาถ่ายรูป
มาซื้อหนูเด้อตลาดจิระนี่
กำละ5 บาทจ้า
นี่หนูสวยๆนี่ คนนี้สวยนี่หนูหล่อ ครับผม
ผักกาดหินก็มีนี่
น่ารัก
น่ารัก
กระปูหนูก็มีด้วยจ้าเด้อ
จ้า กระปูคุดเองเนี่ยนะอันนี้
จ้ากระปูคุดเอง
ครับ โอ้พวก นี่เรามาดูของไว้ว่ามันมีของป่าของอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาซื้อ ใช่ นู่นน่ะ
ปลาตัวใหญ่มากปลาอะไรอ่ะ
ใช่
ส้มค่ะปลาส้มไม่ใส่ปลาซิวค่ะทำธรรมชาติค่ะ
อันนี้ปลาอะไรเหรอคะ
ปลาขาวค่ะปลาขาวปลากดจ้ะ
เออ ปลาข้าวปลาข้าว
200ค่ะ
อันนี้ปลาคอ เนี่ย
มีนะจ้านี่ปลาสดปลาบ่สดไข่มดแดงก็มีจ้านี่ไข่มดแดงจ้า
นี่เอาคือสำเนียงนี่เนาะมาได้ใส่ครับ
มาจากห้วยแถลงจ้าน้องกระทิงจ้า
น้องกระทิง
ก็ได้บุรีรัมย์ก็ได้มันอยู่เขตต่อเขตจ้า
มาสู้มือบ่ครับ
มาบ่จ้า อัน มาทุกมือกับทั้งพุ่นอยู่ทั้งพุ่นเด้อจ้าถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่สิอยู่นี่จ้า
อ๋อเป็นล็อกอีกล็อกนึงบ่ครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์สิอยู่โซนจังซี่ล่ะจ้านี่
ครับขอบคุณหลายๆครับผม มากันเด้อตลาดจิระกระเจอนี่แหละเนี่ย
ปูก็มีนะคะ
นี่มีกระปูขุดเอง ขุดมาเองนะครับผม นี่ ขอบคุณครับ Kohwin ครับ Kohwin เพจครับ Kohwin ครับผม ไปต่อโอ้ไข่พงไข่ผำก็มี ไปเนี่ยไปตำ
10 บาทเองเหรอ
ไปตำส้มกินเรียบร้อยนี่มีอะไรดึงฮะ มะนาว <laughs> แกครบชุด เออ กินไม่ได้ไปตำนะ
ไม่มีคน
โอ้ <laughs> ไม่มีโคก สุดแล้วครับนี่คือสถานีรถไฟจิระนะครับผม นี่ ชุมทางถนนจิระ ของขายส่วนมากก็จะเป็น วันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมเยอะมากครับผมอย่างที่เห็น นี่ บรรยากาศนะครับด้านหลังของผมนะครับก็เป็น ของชาวบ้านนะครับเอาขึ้นรถไฟมาบ้างแล้วก็ว่าบ้างรถไฟบ้าง แกก็จะเอาขึ้นมาขายแล้วก็ ขึ้นรถไฟกลับอะไรประมาณนี้เนาะนี่ดู บรรยากาศ นี่ ทางนี้ก็เป็นสถานีรถไฟครับนี่ คนก็เยอะแยะ โอเคครับ ถ้ามาโคราชไม่มีหม่องเดินมาตรงนี้นะครับเสาร์อาทิตย์คน ของขายจะหลายนะครับ นะครับผมโดยเฉพาะของที่ชาวบ้านเอามาขายนะครับ คือพวกปูพวกปลาไหลพวกอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นฤดูกาลก็พวกอึ่งเนาะ อะไรประมาณนี้ โอเคครับ วันนี้ โก๋วินสมแจ๊ะไปแล้ว บ๊ายบายน้องแป้งบ๊ายบาย โอเคครับ